สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังไปไหนกันคะ
กำลังไปร้านทำผมค่ะ โอ้ยหัวเหม็นมากเลยค่ะตอนเนี้ย อ้วกค่ะ ตอนนี้สภาพผมคือแย่มากเลยค่ะ
ออกมาเราจะไม่เป็นอย่างนี้แล้ว ร้านชื่อซนซิกินะ เดี๋ยวถ่ายให้ อันนี้ชั้น8ซุนซิกิแฮ
ก็คือซุนซิกิแฮร์เป็นร้านที่แบบดูมานานมาก
ที่มาเกาหลีครั้งที่แล้ว2 ปี 3 ปีที่แล้วอะ
ครั้งที่แล้วก็ดูใช่ไหมเออใช่ แต่ว่าครั้งนี้ก็คือเราจะได้ตัดกันจริงๆแล้ว คือตอนนี้เหม็นแบบ คือพี่คนสระผมคือสงสารมากแบบตอนที่แบบแกะผม เมื่อเช้าตอนแกะผมออกมาแล้วแบบเพื่อหวีนี่คือ
The next morning.
ไม่คือแค่นอนอยู่อะยังได้กลิ่นหัวเหม็นๆของตัวเองอะ
ก็คือตาย ตายคนแรก
ค่ะ
แล้วไปเจอกันค่ะบาย
นี่เราก็เข้าอยู่ในร้านแล้วนะคะ
อันนี้นะคะก็คือเขาแบบพาไปเก็บของแล้วก็เอาเสื้อเนี้ยมาใส่ให้แล้วก็พามานั่ง
ค่ะเหมือนอยู่ซาวน่าเลยนะคะ
แล้วก็มีชาให้ด้วย
ชาค่ะ
ก็มีชาให้ด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าไปไหนต่อ
ใช่แล้วเขาก็ชาร์จผมมาวางไว้ให้เรานะคะ
ซึ่งก็คือไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร
นี่ซึ่งตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรเพราะเขาก็เอามาวางเฉยๆ
ตอนนี้กำลังจะขึ้นเขียงแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นเขียงหลังจากที่ เลือกสีผมเลือกราคาแล้วก็คุยเอ้ยไม่ใช่เลือกสีผมเลือกว่าจะทำอะไรบ้างแล้วก็คุยราคาเรียบร้อยนะคะช่างก็จะมาทำผมให้เราก็เริ่มจากการย้อมสีก่อนวันนี้ มาดูกัน
เรากำลังจะมาทำผม สีคือประมาณแบบ เทาหม่น เรามากับเฟยนะคะวันนี้ ผู้ไปอ่ะ ให้เราเสียไปเกือบเท่าไหร่ล่ะ
ไม่อยากให้พูด
<laughs> แพงมากก็คือประมาณก็คือเขาก็ลดให้แล้วแหละมันประมาณ30,000 350,000วอนก็ประมาณแบบกี่หมื่นอะเกือบหมื่นไทยอะเออส่วนเพราะว่าแบบเราต้องแบบบลีชผมข้างบนไว้เพราะว่าสีมันไม่เท่ากันนะมันมีสองสี เออแล้วข้างล่างก็ไม่ทำคือตอนแรกมันตอนแรกประมาณเท่าไหร่นะเฟย
ทำไมนะ
ของกูอะตอนแรกมันราคาประมาณเท่าไหร่นะ
500,000กว่า
เออ500,000กว่าก็คือเกือบหมื่นกว่าเอ้ยใช่ปะหมื่นกว่า เออเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นไม่ตัดงั้นไม่แบบก็คือเออทำทางสีผมแล้วก็ตัดผมไงก็เลยบอกว่าเอองั้นไม่ตัดละกันค่ะแล้วเขาแบบ no cut อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือความจริงอะมันก็แพงแต่ว่าแบบ คือเขาลดให้เยอะมากๆแล้วอะ
เหมือนแบบช่างเป็นระดับ top ของร้านด้วยคือเหมือนที่เนี่ยราคามันจะขึ้นอยู่กับว่าช่างคนไหนเป็นคนทำให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนคนที่มาทำให้ก็คือเป็นระดับ top ก็เลยยิ่งแพงเขาก็เลยแบบ เออลดให้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วเราก็มารอดูกันนะคะหรือไม่รู้ว่าเราเลือกสีผมแบบแพงก็ไม่รู้อะ
ใช่เพราะว่ามันเลือกสีผมแพง
ใช่ไหม
เลือกสีผมแพงด้วยแล้วก็ยอมแล้วก็ต้องกัดด้วยมันก็เลยแบบ
เออ อืม ใช่ก็350,000วอนนะคะโดนไปจุกๆอันนี้กำลังเป่าผม
ตอนนี้หลังจากที่ย้อมเอ้ย bleach เสร็จแล้วนะคะ มีขนมให้กินค่ะ
อ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะแต่ว่าคันคันยิบยิบยิบเลย
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนย้อมสีแล้ว
แต่เขาบอกว่าตอนแรกมันบอกเราบอกคันใช่ปะแล้วเสร็จแล้วเขาบอกว่าอีกประมาณแบบ5 นาทีก็จะหายคันนะคะอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมารอดู finish
อืม
ขอดู reference หน่อย reference
ตัดนะคะ โอ๊ยไม่ใช่โอ้โฮรูปเต็มไปหมดอะ นี่ค่ะ
reference คือสีนี้
ใช่
ต้องกรอกฟอร์มกันนะคะ
มีเป็น membership
นะคะตอนนี้กำลัง เรียกว่าอะไรอะย้อมอยู่ สีแบบกลิ่นแรงมากเลยค่ะ เหมือนไปเรฟปะ
3 ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะคะนี่ค่ะมาตั้งแต่11:30ตอนนี้
ตอนนี้เป็นเวลา
เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วคะ
เกือบจะบ่าย 3แล้วนะคะ
แล้วก็คือยังไม่ได้กินข้าวหิวมาก
รอเพื่อนมาชั่วโมงหนึ่งแล้วมั้งคะ
นี่ค่ะ
ชอบจริงๆชอบเขาดัดมากชอบเขาดัดเขา
เขาถักสวยมากทุกคน
เออจริงเขาดัดสวยจริงนี่นะคะก็จะมีความแบบเทาๆนิดนึง เอ้ยชอบ
เลิศมากค่ะมาทำกันเยอะๆนะคะเดี๋ยวไปเสียตังค์นะคะ
แล้วนะคะทุกคนเกาหลีไหม
ให้ดูความ layer
อันยอง สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้จำได้ไหมว่าผมเราอะเขียวแล้วก็เสียมาก คือตรงเนี้ยเขียวหมดเลย เป็นเขียวจากการที่กัดสี เหลือง แล้วทีนี้ไปใส่สีน้ำเงินก็เลยเขียว แล้วเราก็บอกเขาว่าเนี่ยขอให้ผมอยากดู healthy เขาก็เลยบอกว่าถ้าไม่คิดจะย้อมแล้วจับย้อมดำแม่งเลย นี่ก็คือกลายเป็นสีดำเลยนะคะ แต่ว่าเขาม้วนอะสวยมาก คือเราเป็นคนผมบางนะ
เออแม่ต้องหันดูข้าง
แต่เนี้ยคือเขาแบบ เป่าจนแบบ มันก็ได้เป็นเคยอย่างเงี้ย ตอนแรกอยากเพิ่มแต่ว่าผมเสียเกินไปเขาก็เลยไม่ให้เพิ่มนะคะ เอาไว้รอบหน้าแล้วกันเนาะ แจนก็เสร็จแล้วตึ๊ด
แต่คือผมเราอะอ่อนกว่าที่ในรูปที่ให้ดูเยอะมากคือเหมือนกับแบบมันน่าจะมี bleach อยู่ในสีอะไรเงี้ยแล้วเราเป็นคนแบบ พื้นผมส้ม
อือหือ
นิดๆอืม
คือเวลากัดออกมาแจนจะผมส้มอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยเขาไม่ได้โทนหรืออะไรอะ
ใช่ แล้วก็อันนี้ให้เขา layer cut นะคะ มีแบบ side bang แต่เราเป็นคนผมหนารู้สึกว่าจะต้องแบบ ดูแลเยอะๆ
เยอะ
แบบช่างที่ทำเขาก็บอกเลยว่าให้ซื้อทรีทเมนต์ก็เลยซื้อมาด้วย
ๆ ก็เบ็ดเสร็จสรรพของเราประมาณ350,000กว่า350,000ถึง370,000นะคะ แต่เนี้ยแพงค่าทรีทเมนต์นะ คือตัดจริงๆอ่ะมันไม่แพงเว้ย30,000 กว่าทำสีก็150,000อะไรอย่างงี้
ประมาณ 30,000
แต่เขาบวกค่าผมยาว ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าผมเรายาวหรอ แต่คือเขาอ่ะบวกค่าผมยาวแบบยาวๆ40,000เว้ย เราก็เลยแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เรามี scalp treatment ซึ่งตัวเนี้ย150,000เขาจะมี treatment หลายแบบของเราอะเลือก treatment ที่แบบ เวอร์สูงสุดเพราะว่ารู้สึกว่าผมอะไม่ค่อยโอเค แล้วทีเนี้ย scalp treatment คือมันดีมากคือมัน get rid of dead skin แล้วคือเขาอะให้เราเห็นเลยเว้ยตอนเขา wash ออกมา มันมีแบบหนังหัวแบบลอกออกมาแกน่าเกลียดมากใช่คือสระผมแล้วเขาก็เอาให้ดูเว้ยว่า
จริงเหรอ
เนี่ยในน้ำอะอันนี้คือแบบหนังผมที่แบบเออเราแบบนั่นมาแล้วอะไรเงี้ยก็โอเคก็คุ้มราคารู้สึก
Oh my god ไม่ดูได้ปะ
healthy รู้สึกหัวเบาสบายนะคะ
ของเราก็ทำทรีทเมนต์นะ แต่ว่าเป็นทรีทเมนต์ตัว basic สุด <laughs> ถูกสุด
แต่ผมลื่นนะ
ทั้งหมดก็ประมาณ 240,000ใช่
ถูกมากเลยอะ
อืม
อ๋อจริงๆทำสีกระตัดอะค่ะแบบแจนเนี่ยแค่240,000นะประมาณ6,000ถึง7 6,000กว่าบาทเองเนาะเนี่ยประมาณ6,000เองนะก็คือถ้าทำแล้วก็ตัด treatment basic อะ6,000เองช่างปกตินะคะคือเขาจะมีช่างหลายระดับแหละใช่
เขาจะมีเลเวลมีแบบอะไรอ่ะ เป็น professional แล้วก็เป็นแบบ master ใช่
อ๋อ master owner นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือแต่ว่าเขาก็จะเลือกตามแบบตอนนั้นมีช่างคนไหนว่างอยู่อะไรอย่างงี้ถ้าเราไม่ได้จองมานะ
อืม
แต่มันก็เหมือนๆกันนะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ ก็รู้สึกว่าเนี่ยเอารูปให้เขาดูแล้วมันออกมาหน้าตาเหมือนกันในรูปเลยแล้วคืออันนี้ก็คือเป็นการตัดแบบ basic ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวเอารูป reference ให้ดูนะนี่ เราอะลงรูปนี้ให้เขาดูแล้วเขาก็ตัดออกมาเหมือนเลยนะเนี่ย
อืม
คือผมเราอาจจะไม่เยอะเท่าเขาแต่สีสไตล์คือเหมือนเหมือนเด๊ะๆเลยอะไรเงี้ย
อืม ถือว่าดีแนะนำ
ค่ะ
ร้านซุนซิกิ
หาง่ายด้วยอยู่ตรงฮงแดเลย
ใช่อยู่ละอยู่ข้างร้านคาคาวเฟรนด์ตรง
ใช่
ฮงแดทางออกแบบ
ใช่แล้วมันจองง่ายมากเลยนะมีเว็บไซต์อังกฤษเดี๋ยวลิงก์ไว้ข้างล่างคือถ้าจองผ่านเว็บไซต์คือได้จริงๆนะแล้วก็มีส่วนลด20%ทำสีด้วย
เย่
อีตอแหลมาก